เต่าสิมีแต่ตัวเมียเลยบ่มีตัวผู้นะครับ เป็นหยังคือบ่มีตัวผู้เพราะว่ามันมีคนเว้าคนคุยกันว่าผู้ชายน่ะมันถึงเวลาแล้ว ผู้ชายมันถึงเวลาต้องเป็นเต่าตัวผู้มันสิ
เพิ่นว่าซื้อก็ซื้อตัวอื่นเนาะห้าหกกันคือผู้จะพากันเอาเพิ่นว่ามามาเอิ้นกันมากินนำกันบัดนี้เพิ่นว่า
ครับ
อันอันเนื้องัวเนื้อหยังมันเอามาให้เต็ม
ครับ
บัดนี้อั่นถามเขาว่าเลขตัวเลขล่างอะมันออกอีหยังเพิ่นละเปิดแวบขึ้นมันเห็นเลขสามเพราะว่ามันเพิ่นมาบอกข้อยคักๆเด้
เนื้อเนื้องัวนี่ได้อยู่ไสแม่
นายอยู่บ้านเจ้านี่ติ
ได้อยู่นี่บ่ครับ
เออ
โอ้เอาเอาต้องมีผู้ถือกละมื้อนี้ <laughs> ต้องมีผู้ถือกละ
เอาฝันอีหลีเหรอเดี๋ยวข้อยลุกขึ้นมาข้อยว่ามันเรื่องจริงคืออีหยังวะ
ครับ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีจ้า <laughs> มื้อนี้แอดมีความฝันมาบอกให้ฟังนะครับ ฝันแบบโอ้ฝันเหมือนถ้าเจ้าจัดลอกจัดหยังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาสำหรับเมื่อคืนนี่ฝันนะครับก่อนที่เขาไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเมื่อคืนนี่ฝันนะครับฝันว่าไปอีหยังสักอย่างนี่แหละเหมือนคล้ายๆเป็นสวนเป็นหยังนี่แหละแบบสวยมากนะครับงามมีดีนะครับตื่นเช้าขึ้นมามาย่างคิดเดี๋ยวเครื่องชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังว่ามันสิเป็นตัวใดๆนะครับผมอาสำหรับเมื่อคืนฝันว่าไปเห็นเต่าแต่เต่านะมีแต่ตัวเมียนะครับเต่าสิมีแต่ตัวเมียเลยบ่มีตัวผู้นะครับเป็นหยังคือบ่มีตัวผู้เพราะว่ามันมีคนเว้าคนคุยกันว่าผู้ชายน่ะมันถึงเวลาแล้วผู้ชายมันถึงเวลาต้องเป็นเต่าตัวผู้มันสิกลายร่างกายกลายเป็นเต่าตัวผู้เพื่อไปผสมพันธุ์กับเต่าตัวแม่อ่ะเพื่อจะไปผสมพันธุ์กันบางเออเว้าหยังนอกบัดนี้อยากเว้านำละ <laughs> อ่ะเว้าหยังล่ะ <laughs> อ่ะในความฝันน่ะผู้ชายนะครับผู้ชายกำลังวัยแบบสามสิบสี่สิบนี่ล่ะเพิ่นว่าถึงเวลาแล้วต้องกลายเป็นเต่าเพิ่นว่าเต่านี่เต่าแบบเต่าทะเลเต่าใหญ่แบบดึกดำบรรพ์เลยนะครับบางคนก็กำลังกายแอดก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับก่อนเขาสิกลายเป็นก่อนเขาสิกลายเป็นเต่านะเขาจะไปหาเลือกคู่นะครับไปไปเลือกคู่เลือกคู่แล้วก็ไปหาจัดเป็นเป็นมองนะครับมองเพื่อจะผสมพันธุ์วางไข่กันนะนะมันก็ไปเลือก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 ไว้ตามพุ่มไม้ตามคางน้ำแอดนะแอดในในความอายคนนะครับต้องผ้าเต่าล่ะแอดผ้าเต่าตัวนะนะไปยุขะไปยุกลางพุ่มไม้นะกลางกลางมุ้งเขียวกลางยังไว้เรียบร้อยกันคนอายเรียกว่าอายหมู่อะไรบางที ก่อนก่อนที่แอดกำลังสิกลายเป็นเต่า แอดไปหากิน หากินผลไม้หากินดอกไม้กินแมลงกินไว้ตุนอาหารเพิ่นว่า คนก็กำลังกาย <laughs> คนก็กำลังกลายเป็นเต่าบางคนก็ตายกลายแล้วก็ไปโค้มกัน กับกับเต่านะกับเต่าตัวแม่นะ ผู้ชายแต่ต้องกลายเป็นเต่าก่อนนะครับบ่แม่นผู้ชายกับเต่าเลยบ่แม่นผู้ชายนี่กลายเป็นเต่าแล้วก็ค่อยไป นั่นเขาฤดูผสมพันธุ์กับเต่าของแท้นะครับฝันน่ะ อ่า ฝันว่าแปลกแปลกแปลกเมื่อคืนนี่ฝันแปลกอยู่นะครับถ้าถ้าผู้ชาย ผู้ชายนี่ก็ต้องน้ำหก เต่านี่ก็สี่ขาสี่แอดว่า นะ เต่าเต่าเป็นสี่ผู้ชายเป็นหกนะครับผมแอดคิดว่าเป็นจังซั่นละถ้าเป็นตัวนี้มาแอดใหม่นี่ยิ้มปูปุ้ยเลยเพราะว่าแอดใหม่จัดไว้สี่หกหกสี่ นะครับ สี่หกหกสี่แล้วก็ ของ ของน้องมิลินนะครับน้องมิลินได้ แปดศูนย์สาม จับลอตเตอรี่ให้แอดใหม่ให้ห้าใบอีกศูนย์สาม โอ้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 เป็นอหย่างเนาะวันนี้ อาจจะอาจจะอยากย่างเด้อ ยืนอยู่บ่ได้ต้องอยากย่าง นะครับแอดคิดว่านะครับความคิดแอดเนี่ยคือ หกสี่นะครับตัวที่แอดจัดไว้หลายก็คือ แปดสามนะครับก็คือหกแปดสาม ห้าแปดสาม เก้าแปดสาม เอาแปดสามยืนเลยนะครับสองตัวแปดสามนะครับแล้วก็อย่าลืมหนึ่งหนึ่งสองนะ นะครับหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งเนี่ย แอดก็จัดไว้หลายกันเพราะว่าโอ้ยแอดซื้อไว้หลายตัวอยู่แต่แอดหนักที่สุดก็คือหนึ่งหนึ่ง แล้วก็แปดสามเพราะว่าบนกับปู ปูวิรูปักก่อย นะครับขอให้ออกแปดสามนะครับสามตัวบนนี่หกแปดสาม ห้าแปดสามออกมาโหลดคอยออกแต่แปดสามขอให้มีแปดสาม บนหรือล่างกับพ่อก็ดีใจแล้วนะครับก็จะมี เงินสร้างปูไปเรื่อยๆนะครับสร้างจนเสร็จนะครับขันบอออกนะโอ้โหว่าอยากบอกเลยแอดนู่นสร้างมาแล้วโอ้สร้างมาแต่เช้าเนาะ <laughs> สร้างมาแต่เช้าเลยนะครับผม แม่นสร้างบ่ล่ะแม่นอีหลี ช่างมาแล้วนะครับมาแต่เช้าเลยตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงครึ่ง เจ็ดโมง นะครับ ว่าเพิ่นเพิ่นคุยกันกับแอดว่าจะมามานึ่งข้าวก็เลยบ่เป็นหยังแอดนึ่งไว้เรียบร้อยเพราะเฒ่านึ่งไว้เต็มหวดบักใหญ่ นะครับ กินบ่หมดสร้างสามคน เขาเป็นเหล้าอยู่นี่ <laughs> นะครับกินข้าวใหม่แซ่บๆมีแฮงเฮ็ดงานนะครับสำหรับแนวทางเดี๋ยวแอดจะเอาทยอยขึ้นด้านนี้ให้นะครับเป็นสรุปเลยก็ได้ให้ เอฟ ซี ดูนะครับหรือแอดก็จำตัวเลขบ่ได้กันสังเกตดูตัวเลขที่มันชนกัน ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ ตัวที่เหมือนกันก็จะมีของน้องมิลินน้องข้าวปั้นแอดใหม่แอดก้าปูปูพญานาคงูนะครับที่เหมือนกันนะครับที่ตรงกันเลยแปดสามห้าแปดสามหกแปดสามนะคือตรงกันหมดเลยนะอ่ะหนึ่งหนึ่งเนี่ย <laughs> หนึ่งหนึ่งนี่ซื้อแล้วออกรถนี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยทะเบียนรถคันนี้หนึ่งหนึ่งนะครับนอกจากรถเคนนะครับ <laughs> สวัสดีครับแม่ทะเบียนรถสวยได้เนี่ยฝันว่าบ้านไฟไหม้เนี่ยหนึ่ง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 สี่หนึ่ง <coughs> ออกตัวนี้ก็ได้เงินคือกันออกตัวนี้
โอ้ยนอกไปเก็บของให้แม่นรถออกก่อน
หนึ่งหนึ่งไม่ได้กลับฝันดีป่ะครับแม่
โอ้ยฝันดีขนาดเลย
ฝันมายังไงครับแม่ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
เอาอันมือเพื่อนฝันว่าเขาเอาเนี่ยอันงัวไปขายอยู่เฮือนบ้านเขาว่าอันจะไปซื้อตัวอื่นเด้อบ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร่
สี่ห้าหกครับ
เพิ่นว่าห้าหก
ห้าหก
คอยสิทุ่มเต็มที่เลยห้าหก
อ๋อครับ
อันบ้านนี้อันผู้เอามาให้นั่นคนอยู่บ้าน
ครับ
ซื้อซื้อตัวอื่นเนาะเพิ่นว่า
อืมซื้อไปซื้อตัวอื่นนะครับ
เออเพิ่นว่าซื้อก็ซื้อตัวอื่นเนาะห้าหกนั่นคือผู้จักพากันเอาคนหุมนำกันนั่นถืออยู่ผู้หนึ่งอันห้าหก
เอาถืออยู่ผู้เดียว
ถืออยู่ผู้เดียวเพิ่นว่ามามาเอิ้นกันมากินนำกันบัดนี้เพิ่นว่า
ครับอืม
อันอันเนื้องัวเนื้อหยังมันเอามาให้เต็ม
ครับ
บัดนี้อันถามเขาว่าเลขตัวเลขล่างอะมันออกอีหยังเพิ่นละเปิดแวบขึ้นมันเห็นเลขสาม
นี่เลขสาม <laughs> เออ
เห็นตัวนั่นล่ะเพิ่นว่า
ครับ
เปิดแวบขึ้นเห็นเลขสามจะสิเอาหยังใส่
อืมก็จะเห็นเป็นสามแปดแปดสามอยู่นะครับ
เนาะ
ครับมันก็สิได้เงินได้ทั้งบนทั้งล่าง
ข้อยว่า ข้อยว่าสิเอาอยู่ข้อยสิซื้อเลข
<laughs> ครับ
บ้านเจ้านี่ล่ะ
อืมครับ
แต่มันแนมกายเนาะเพิ่นว่า
อืมบ่แม่นเพิ่นมาบอก
ข้อยว่าแม่นเพิ่นมาบอกข้อยคักๆเดะ
เนื้อเนื้องัวนี่ได้อยู่ไสแม่
น่ะอยู่บ้านเจ้านี่ติ
ได้อยู่นี่บ่ครับ
เออ
โอ้เอาเอาต้องมีผู้ถูกละมื้อนี้ <laughs> ต้องมีผู้ถูกละ
เอาฝันอีหลีเหรอเดี๋ยวข้อยลุกขึ้นมาข้อยว่ามันเรื่องจริงคืออีหยังวะ
ครับ
คือจั่งอีหลีนี่ล่ะ
ครับ
เอ้าข้อยว่าคือปกติก็บ่ค่อยฝันเดะ
ครับ
มาพี่อั่นไปสารคามก็บ่ฝันเขาถามเอาพญานาคไปคือบ่ฝันบ่ฝันเดะบ่ค่อยฝันมามื้อนี้จั่งใดจั่งฝัน
<laughs>
ฝันบ่โดนซ้ำคราวเดียวหนึ่งอีหนู
ขอขอขอปูหมู่บ้านนี่ฝันเลยว่า
คือขี้โม้ ขอติล่ะออกไปออกออกไปก็ขอโลดแหละ
ครับ
คือเพิ่นไปบอกอีหลีบ่นี่
ห้าหกว่าติครับ
ว่าคัน เออห่า
ห้าหกผมก็บ่ทันได้ซื้ออยู่ผมก็ซื้อแต่สี่หก
อืมว่าข้อยสิเอาอันนั้น
แต่เมียเพิ่นเมียฝันน่ะว่าน้ำเต็มเรือนเลยเด้ครับ
แม่นบ่
ครับนี่ล่ะผมว่าสิออกสี่หกหรือออกห้าหก
โอ้ยออกห่า
<laughs> ฟันคักฟันเนี่ยได้ได้คักเลยมั้งครับเนี่ย โอ้ เพิ่นว่าไปซื้อแต่ตัวอื่นมาดิ ตัวดีคือว่าซื้อเอา อืมครับ ห้าหก
ห้าหกกับห้าหกนะ
ห้าหกตัวเดียวล่างสาม ล่างสามนี่
เพิ่นว่าล่างเปิดจังสี่ออกสามปรับโหลดปี๊บปืบโหลด
โอ้ยก็ปิดเร็วเถอะ
เสียเร็ว
เปิด เอาเพิ่นให้บนก่อน ห้าหกก็เอาสี่ห้าหกนะ
โอ้แต่ว่าจังไหนจังหูจังฝันเหล็ก
ครับ
ก็สิฝันเหล็กก็จังฝันจังสันเนาะ
ครับผม ก็เพิ่นบอกคักอยู่ไปเอาแต่ตัวอื่น
เออ
บ่พากันเอาห้าหกไปดิ
จังไหนจังหูจังพากันเอาหาหกเพิ่นว่าเขาคือตุ่มตุ่มเพิ่นว่า
ครับ
มันบัดนี้มีคนยางมาเลขออกแล้วเลขออกแล้ว
ครับ
เลขออกตัวใดละห้าหก
<laughs> เอาออกอีหลีแน่นอน
มาสิพามาเลี้ยงเพิ่นว่า
ครับ
อันซื้อเนื้อจังเนื้อหยังขนมาแต่นี่ล่ะจะกดว่ารถหลายหลาย
ครับ
รถมานะ
ครับ
ขนเนื้อลงมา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 กินเพิ่นนะ
ผมผมก็สิไปซื้อไว้แล้วบัดนี้
แท้
ขอบคุณครับแม่มาน้ำกันมือแรง
หาแล้วมาเนี่ย
เอาสามตัวเอารางวัลที่หนึ่งรถแม่ โอ้ยแม่ฟันดีครับ ฟันว่าจะจะหอบ ฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวถาม เดี๋ยวค่อยถามสั่ง โอ้ยว่าละสวรรค์น้ำอยากซื้อไว้ตัวละแสนเลยเนาะ <laughs> เพิ่นว่าไปซื้อแต่ตัวอื่น
ไปหนึ่งเขาอยู่นี่นี่ล่ะ
หาหกบ่เอา
อยู่อันมองเช้าน่ะมันบ่มีมองหนึ่งเขา
นะครับ อ่านะครับผม เอฟ ซี ท่านใดมักชอบกับพิจารณาได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางสลับตัวเลขและแนวทางแอดเจ้าขึ้นไว้ด้านนี้ให้นะครับแคปเลยนะครับมีที่ไหนมั่งมีอะไรมั่งนะครับผมแคปเลยนะครับผม อ่ะสำหรับหนึ่งหนึ่งนี่ก็บ่ทิมนะครับแต่ห้าหกก็จะเอาไว้นะครับเสียไว้อยู่ พอได้ฟังพอได้รุ่นหาเทียเพิ่นมาให้อีหลีถ้าออกสี่ห้าหกนี่สิได้อยู่สามตัวได้อยู่รางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่ได้อยู่ประมาณสัก อุ้ยลอตเตอรี่ได้อยู่ประมาณสักเกือบสิบใบห้าหกนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ